สวัสดีค่ะเดียรันนะคะ วันนี้นะคะเดียรันจะมารีวิวค่ะไดร์เป่าผม Philips ถึง สอง รุ่นด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HP แปดหนึ่งศูนย์แปด และ BHC ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ซึ่งรุ่นแรกเลยนะคะที่เราจะมารีวิวกันนะคะ ตัวนี้นะคะน้องเล็กสุดของเราเลยจะเป็นไดร์เป่าผมขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ที่ให้กำลังวัตต์เลยนะคะ สูงถึง หนึ่งพัน วัตต์ด้วยกัน และยังสามารถปรับ speed ความแรงค่ะได้ถึง สอง speed มีทั้งตัวลมเย็นนะคะ เอาไว้ปิดเกล็ดเส้นผมและลมร้อนค่ะ จัดแต่งทรงผมได้อย่างรวดเร็วว่องไวนะคะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะทางด้านนี้เลยนะคะ จะเป็น BHC ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกำลังไฟสูงเลยถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ค่ะ มาพร้อมเทคโนโลยีนะคะ Thermo Protect ค่ะ ที่สามารถควบคุมอุณหภูมินะคะ ให้อัตโนมัติเลยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด องศาด้วยกันค่ะ เพื่อปกป้องเส้นผมจากความร้อนนั่นเองนะคะ step การทำงานมีให้ถึง สาม step step ที่หนึ่งนะคะจะเป็นลมเย็นค่ะไว้ปิดเกล็ดเส้นผม step ที่สองจะเป็นลมอุ่นหรือว่าลม ที พี ของเรานั่นเอง step ที่สามนะคะจะเป็นลมร้อนค่ะ เอาไว้ เป่าลมนะคะ จัดแต่งทรงผมได้อย่างรวดเร็วว่องไวนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสองรุ่นเลยนะคะ มีน้ำหนักที่เบามากๆค่ะยังขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดพับเก็บง่ายค่ะ ใครที่มีแผนนะคะ จะไปเดินทางไปท่องเที่ยวอยากได้ไดร์ขนาดเล็กๆไว้ติดกระเป๋า แนะนำสองรุ่นนี้เลยค่ะ ซึ่งราคาของ HP แปดหนึ่งศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้มาในราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และรุ่น BHC ศูนย์หนึ่งศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะแรงลมแรงขึ้นเนาะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะคะ มาในราคาเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ และทั้งสองรุ่นนี้เลยนะคะ มาพร้อมกันรับประกันค่ะ ที่ให้สูงถึง สอง ปีแบบ worldwide ด้วยกันค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะติดตามทางช่องทางอื่นๆได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ